สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขากำลังหมกมุ่นคิดเรื่องนี้กับคุณอย่างหนัก เขากำลังหมกมุ่นคิดเรื่องนี้กับคุณอย่างหนัก เขากำลังคิดเรื่องที่ คุณกับเขามีปัญหากัน ถ้าเป็นการทะเลาะกัน เป็นการทะเลาะกันที่แบบไม่ได้เลิกลาหรือว่า ไม่ได้ถึงขั้นตัดขาด ก็ต้องเป็นการทะเลาะที่ค่อนข้างรุนแรงที่ทำให้ รู้สึกแย่มากๆ รู้สึกผิดหวังมากๆ เสียความรู้สึกมากๆ อะไรแบบเนี้ย นะคะ เพราะสามดาบเนี่ย ค่อนข้างจะแบบเจ็บปวดนะ ค่อนข้างจะเสียใจมากๆนะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าก็ได้ อาจจะมีปัญหากันในเรื่องรักสามเศร้า หรือว่าเรื่องความหึงหวง หรืออาจจะมีใครนอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันขึ้น ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากคุย เขาอยากคุยมากๆ เขาอยากเคลียร์ เรื่องเนี้ย เขาอยากเคลียร์เรื่องนี้ ใช่ เขารู้สึกว่า ทิ้งเอาไว้อะมันไม่ดี คือต้องการทำให้มันชัดเจนอะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกัน ก็ควรจะคุยกันให้มันชัดเจนให้ถูกต้อง หรือถ้าไม่ได้เข้าใจผิด แต่ว่ามีการทำผิดไปจริงๆ ก็คืออยากจะขอโทษ อยากจะขอเริ่มต้นใหม่ อยากจะขอโอกาสแก้ตัว อยากจะยอมรับผิดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เรามองว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดี หมายความว่า คือถ้ามันมีประเด็นกันจริงๆ นั่นหมายความว่าเขาอยากที่จะ แก้ตัว อยากที่จะแก้ไข อยากจะทำให้ปัญหามันหายไป มันหมดไป คือไม่อยากทิ้งไว้ให้มันคาราคาซัง หรือว่า ทำตัว ลอยตัวเหนือปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไม่รับผิดชอบไม่รู้เรื่องไม่สนใจปล่อยให้คุณเจ็บปล่อยให้คุณเสียใจหรือว่าหายไปเลยไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากทำแบบนั้นน่ะเขาอยากให้ทุกอย่างมันเคลียร์มันชัดคือถ้าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะลงโทษเขายังไงคุณจะตัดขาดเขาหรือจะให้อภัยเขาเขาก็พร้อมจะยอมรับแต่เขารู้สึกว่าถ้าได้พูดได้เคลียร์ ได้ทำอะไรให้มันถูกต้องอ่ะ มันน่าจะดีกว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่า เขารู้ว่าคุณไม่อยากคุยกับเขา เขารู้สึกว่าคุณไม่อยากคุยกับเขา หรือต่อให้เขาจะพูดอะไรคุณก็ไม่อยากจะรับฟัง คุณเหมือนแบบปิดหูปิดตา แล้วคุณก็คงไม่เชื่อใจเขาด้วย ต่อให้เขาจะพูดความจริง บอกว่า คุณเข้าใจผิดนะ หรือ บางทีอาจจะยอมรับผิดว่าโอเคเขาทำผิดไปจริงๆ และเขาขอโทษ เขาเสียใจจริงๆ และจะไม่ทำอีกอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเขาพูดอะไรแบบเนี้ย พูดอะไรดีๆแบบเนี้ย คุณจะรู้สึก ไม่ไว้วางใจ คุณจะไม่เชื่อเขา ไม่เชื่อเขาแบบ 100% อะ อาจจะแบบ 50-50 อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า ไม่แน่ใจ แล้วก็ใจมันเหมือนอคติกับเขาไปแล้ว เขาก็ได้แต่รอคอยให้คุณเปิดใจ เขาอดทนอย่างมากๆเลยอะรอคอยให้คุณเปิดใจ รอคอยให้คุณยอมรับฟัง แล้วก็หวังว่าคุณกับเขาอะจะได้กลับมารักกัน กลับมาคืนดีกัน กลับมามีความสุขกันอีกครั้ง ถ้าคุณจะยอมเปิดใจ เขารู้ว่าลึกๆอ่ะคุณคิดว่าเขาเจ้าชู้ เขา มีช้อยมีตัวเลือกมากมาย มีหลายคน แล้วก็มีความลับกับคุณ แล้วก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนจากคนที่เจ้าชู้เป็นเลิกเจ้าชู้ คือหยุดการกระทำแบบนั้นไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาเองอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็รู้ตัว นะคะ เขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง หรือค่อนข้างจะหลงตัวเองเหมือนกัน เขาก็ ยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็มีช้อยมีตัวเลือก ตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ โปร่งใสสักเท่าไหร่ อ่ะ แต่ว่า คนนิสัยไม่ดีเขาก็อยากจะทำตัวดีๆนะคะเขาก็อยากจะทำตัวดีๆเพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปพยายามที่จะรักษาคุณเอาไว้ในชีวิตให้ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องทำยังไงหรอในเมื่อเขาก็รู้ตัวว่าเขามีข้อเสีย มีอะไรที่ไม่ดีหรือเคยทำผิดทำพลาดกับคุณเคยทำให้คุณเสียใจ เคยทำให้คุณผิดหวังเคยทำให้คุณเสียความรู้สึกกับเขาไปมากๆเลยคุณเจ็บปวดเพราะเขาอะ เพราะฉะนั้นถึงเขาจะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแบบพลิกหน้ามือหลังมือมันอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะแต่ว่าเขาจะพยายามทำดี พยายามเป็นคนดีพยายามชดเชยพยายามชดใช้ให้เนี่ยเหมือนที่คุณเคยให้เขาคุณเคย ดีกับเขาคุณเคยจริงใจกับเขาคุณเคยให้ความรักเขาเขาก็พยายามที่จะคืนให้แบบว่าทำให้คุณอะเหมือนที่คุณเคยให้เขาอะให้มันเท่าๆกันเหมือนเป็นการให้และการรับเท่าๆกัน เพราะเขาพยายามจะรักษาความสัมพันธ์นี้ ก็ตั้งแต่ต้นที่เราเห็นว่าเหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่เขาอยากจะขอคุยเขาอยากจะขอเคลียร์อยากจะขอโทษ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป นะคะเห็น infinity ขึ้นใช่ไหม เนี่ยก็คือไม่อยากให้มันจบอะค่ะไม่อยากให้เรื่องระหว่างคุณกับเขามันจบ ราชสีห์ จะเปรียบเป็นเขาก็ได้นะคะเขาอาจจะเหมือนแบบราชสีห์ผู้หยิ่งผยอง คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะยอมให้คุณ คุณอาจจะเป็นเนี่ยน้องเม่นน้อยตัวนี้ นะคะ ซึ่ง ความหมายอ่ะ ก็ตรงตัวแบบนี้เลย เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงจากราชสีห์ ไปเป็นแมวไม่ได้ ยังไงเขาเกิดมาเป็นราชสีห์เขาก็ยังเป็นราชสีห์อยู่วันยังค่ำ แต่ราชสีห์ตัวนี้ก็จะยอมทำตัวเชื่องเชื่อง พยายามทำดีกับคุณยอมเชื่องกับคุณยอมให้คุณ ลูบหัวเล่นหัวได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเชื่อคุณอยู่ในโอวาทคุณอะไรแบบนี้หรือว่าทำตัวดีอ่ะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ เขาอ่ะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้มากจริงๆแต่ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็มีความคิดที่ว่า เขาจะ พยายาม ทำตัวให้ดีขึ้น เพื่อรักษาคุณเอาไว้เพราะไม่อยากจะสูญเสียคุณไป เคยเห็นคนเจ้าชู้หลายๆคนอะ เขาไม่แคร์เขาก็จะไปหน้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยความเจ้าชู้ไงเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะคนนี้เลิกแล้วคนนี้ไม่สนใจใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใหม่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็หาไปเรื่อยๆไม่ได้แคร์อะไรแต่คนเนี้ยเราว่าเขาแคร์คุณนะ แต่คุณจะคิดยังไงหรือจะตัดสินใจยังไงอันเนี้ยก็แล้วแต่คุณนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ